วันที่ห้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไม <laughs> วันที่ห้าแม่งมี question mark วะ เออ แม่งมี question mark เฉยเลย หรือว่ามันไม่ใช่วันจริงวะ
Another day, another chance to prove you're barely competent.
เอาละ วันนี้
Get moving.
เรามีเหมือนว่าเอ่อภารกิจที่ต้องทำเอ่อไอวันที่ห้ามันแปลกๆวะ ป้ายอันนี้มันก็แบบเอียงลงมาปะเออ ปกติไม่เอียงนะทำไมเหมือนมีแปลกๆได้ยินเสียงปะเหมือนมีใครพูดไม่มีอะไร part ที่แล้วคือมีเคมาครับว่าเอ่อเคเหมือนมาบอกกับเรานะว่ามีส่งสารมาให้เรานะ โอเคครับ มาดูโน้ตกัน เอ่อโน้ตเหมือนบอกว่าเอ่อฉันจำได้ว่ามือและของฉันนะแบบเออตอนนี้มันตะมันแตกต่างออกไปอ่ะเออแต่แต่มันก็เอ่อไม่เจ็บอ่ะนะแล้วก็ไม่สามารถขยับได้อะนะแต่สงสัยว่าเหมือนว่าอะไรนะ สงสัยว่าคุณกำลังสังเกตมันหรือยังโอ้ยมีแต่ปัญหาจริงๆเลย ผมว่าเนี่ยวันเนี้ยมันไม่ใช่วันจริงแน่ๆ โอ้โห โน้ตมาถึง อุ้ยมีห้องด้วย ห้องใหม่ เกี่ยวกับตะภาพต้องสีเหรอ เกี่ยวกับให้ตายเถอะ Beware for จุดจุดจุดโห เนี่ย วันที่ห้ามันหลอนขึ้นกว่าเดิมเว้ย โอ้ my god อุ๊ย เนี่ย แปลกไปครับ อันนี้ อ่า ฉันมองเห็นตัวเองในเงาสะท้อนนะครับ และในเสี้ยววินาทีนะครับ ฉันจำหน้าตัวเองไม่ได้เลย เออ รู้สึกว่าแม่งเป็นของฉันหรือเปล่า จากเคครับ
Listen up, we've got a new problem on our hands.
อุ๊ย ฟังฉันนะ
Some of the dolls have a paint defect, but you can only see it under a U V lamp for you.
อ่า
Get in there and make sure every doll is checked.
อ่า มีบูธอ่า U ยู วี รอคุณอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบที่นั่น ดูให้แน่ชัดว่าตุ๊กตาได้รับการตรวจสอบแล้ว ป้ายที่ระทึก โอ้ย ไฟ จะกระพริบอะไรนักหนาเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาตุ๊กตามาวางเหรอ อ่า วิธีการใช้ครับ ถือตุ๊กตาไว้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบอ่า ตุ๊กตาอย่างแน่ชัดนะครับ ว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรในนั้น อ่า อันดับแรกครับ I love you ครับ แล้วก็ตรวจสอบอะไรให้แน่ชัดก่อน อ่า แล้วก็ถือตุ๊กตาไว้ครับ อุ๊ย มีคราบอะไรด้วย อันนี้คือถูกกระพริบอะไรนักหนาวะ เออ เนี่ยครับ โอ้โห เต็มเลย ไม่ใช่แล้วอันนี้ ทิ้งครับ อืม ถูกต้อง โอเค ตัวต่อไป ฮัลโหล สวัสดี ไอ้นิดเดียวนี่ นิดเดียวนี่คือนับปะเออสวัสดี ไม่นับปะ อันนี้ วาง ไม่รู้ว่านิดเดียวมันนับหรือเปล่าวะ โอเคไม่นับ ใครหัวเราะ ให้ตายเถอะ ฉันรักคุณ เออ โอเคไม่มีอะไรครับเฮ้ย ใครมันหัวเราะอะไรนักหนาไอเด็ก ไอเด็กนี่นี่ อืม ให้ตายเถอะ โอ้โห ปะ รอยนิ้วอย่างชัดเจน โอ้อันนี้ไม่ต้องสืบครับ อันนี้คือ เอาไปใส่เลย <laughs> งานเร็วงานเร็วสวิชชี อ่าอันนี้ครับดู โอ้โหโอเคครับมีรอย ไป ใส่เลย โอเค ออเดอร์ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับโอเค อ่าซึ่งอาจจะเป็นแอนิเมชันยอดเยี่ยมนะครับ คือตุ๊กตานะครับที่เขาต้องการคือตุ๊กตาสีเขียวตุ๊กตาตาสีเขียวนะครับแล้วก็ควรพูดว่า สวิตช์ชีสนะครับ โอเค เข้าใจ เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ใกล้มือ แล้วก็เดี๋ยวเราจะออกไปเอากล่องก่อนครับกูไม่ได้ยินได้ไหมอ่ะ กูบอกว่ากูไม่ได้ยินได้ปะ เออบอกว่าไม่ได้ยินได้หรือไม่โอเค ตุ๊กตาครับตาสีเขียวแล้วก็พูด อืมปะ ปะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ โอ้ หนักครับเริ่มหนัก I love you อ่าอันนี้ ไม่มีผิดปกตินะ อันนี้มีอะไรไหมครับโอเคไม่มี แล้วเช็คครับ มีอะไรนี้ไหม ไม่มีครับโอเคงั้นส่ง นะโอเค อุ๊ย อะไร ยืนอยู่ตรงประตูด้วยแฮะประตูนู้นน่ะ แป๊บนึงผมขอเช็คก่อนเลย มันคือทางเดินนี้ปะ อะไร พูดอะไร โอ้ อย่ากลัว อุ๊ย เริ่มหลอนแล้วอุ๊ยนี่รอยขาดครับ โอเค เหมือนรอยมีอะไรขูด เราใส่เลย โอเค โหนี้ เอาแขนมาใส่ขา เอาไปเก็บโอ้ง่ายครับอันนี้ อันนี้ดูเหมือนง่ายไอ้นั่นนี่ครับตุ๊กตา เราต้องเข้าไปกลัวแบบว่าถ้าเราปล่อยไว้นานกลัวมันมีปัญหาเว้ยไอ้ตัวเนี้ยพูดเหมือนกันครับตาสีเขียว เอ่อดูรอยก่อนครับอ่าไม่มีรอย โอเค อย่าเด้อ โอเค โอเคครับตุ๊กตาตัวนี้แหละ พูดสวิตชีสโอเคตั้งก่อน อ่าเปิดใส่ตุ๊กตาปิด แล้วก็เอาใบนี้ครับแปะ อย่านะ โอ้ให้ตายเถอะ ปุ้ยเชี่ย แม่งเอ้ย โอเค ไหนบอกไม่มีจำวะอ๋อนี่ก็คือไม่จำแล้วกูตกใจเองกูขอโทษแล้วกัน กูไม่ใส่มึงด้วยอ่ะ กูจะตั้งมึงไว้ตรงนี้ แล้วมึงก็มองกูไปนะ โอ้ ให้ตายเถอะ I love you ครับ อืม โอเคตรวจสอบก่อน โอเค ว่ามีสารอะไรหรือเปล่า ไม่มีครับ วะ ไม่ขยับเด้อ โอเค ผ่าน ดูฟันด้วยครับโอเค ติ๊งติ๊ง โอเค อันนี้เหมือนเราต้องไปซ่อมอ่ะซ่อมได้อันนี้ ฮัลโหลโอเคขอดูก่อนครับว่าเราต้องไปซ่อมหรือเปล่า อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไม่มีสารนะ แล้วก็เออ เราเช็คก่อนครับว่ามีอะไรในในนี้หรือเปล่าในน้องหรือเปล่า โอเคไม่มีครับเราต้องไปซ่อม โอ้ผมว่า ต้องมีอะไรในนี้แน่นอนเลยอะ โอเค นะ ให้กูวิ่งไปไหน เอ๋ หรือว่า ตุ๊กตาตัวนี้ เป็นเหมือนครั้งที่แล้วครับที่แบบว่าพอวางปุ๊บไฟดับ ผมขอให้ดูหนึ่งที ไม่ใช่เว้ย ดับไหม โอเคไม่ดับ แสดงว่าไม่ใช่ เออ โอเคไม่เกี่ยวครับ โอ้ให้ตายเถอะเหมือนว่าเราต้องใส่ แขนซ้ายกับขาซ้ายครับโอเค เอาขาซ้ายมาใส่ก่อน แล้วก็แขนซ้าย โอเค โอเคครับ ปกติ ไปเด็กดีนะ โอเค มันขยับได้ปะวะ เออขยับไม่ได้ครับอันนี้ตุ๊กตาน่าจะไม่มีอะไร สวิตช์ชีส โอเคน้องไม่มีอะไรครับ ตั้งก่อนโอเคไม่เป็นไร อันนี้ ดูไม่มี แล้วแสง เอ่อ ไม่มีอะไรครับ โอเค ใส่
Sweet cheeks.
ดูอีกทีครับ เช็คความเรียบร้อย โอเค ติงติง โอ้อันนี้รอยแตกครับ โอเค ใส่เลย ไม่ต้องคิดเยอะ
Let's play a game.
อุ้ย
We will hide and you have to find us. Let's go.
Let's go เล่นเกมอะไร อุ๊ย แล้วผมต้องไปหาตุ๊กตาที่ไหนวะ โอ้ God เฉพาะในห้องนี้หรือเปล่า ประเด็นคือมันมืดครับ อุ๊ย
Uh-oh.
โอ้โอ โอเคครับ เจอตุ๊กตา โอ้ อุ๊ย นี้ ในนี้หรือเปล่า โอเคครับ ในนี้ไม่มีอะไร ไม่มีนะ โอเค ผมว่าแล้วมันไม่ใช่วันปกติเว้ยวันนี้ โอเค ปิดประตูไม่ได้ครับ อุ๊ย อันนี้คือฝั่งที่เรามาอันแรกเลย มีอะไรไหม ก่อนจะเปิดโน้ต โอเค ไม่มีนะ โอเคครับ ไม่มี โอเค อ่านโน้ตก่อน เอ่อ เหมือนว่านะครับ อ่า จะเป็นส่วนหนึ่งในที่ทำให้ฉันหยุดไม่ได้แล้วนะครับ ฉันมีเวลาเหลือไม่มากแล้วนะ หากคุณกำลังอ่านสิ่งนี้ แสดงว่ามัน มันสายไปสำหรับคุณแล้ว What? เค มึงมาแค่ครั้งเดียวนะ แต่มึงไม่ได้ค่อยบอกอะไรกูเลยอ่ะ วันนี้ไปไม่ได้ครับ อะไรคือสายสำหรับเรา โอเค ห้องนี้ล็อกครับ ห้องนี้น่าจะล็อกเหมือนกัน โอเค ห้องปั่นไฟครับ เหมือนมีโน้ตนะครับ อ่าดูพวกเขากระซิบนะครับ พวกเขาบอกความลับกับฉันนะครับ พวกเขาบอกเกี่ยวกับคุณ พวกเขาบอกเกี่ยวกับคุณ เออ อุ๊ย หนึ่งตัวครับ
You got me.
You got it เดี๋ยวตัวสุดท้ายครับ อ่า ผมว่าตัวสุดท้ายอยู่ที่นี่แน่เลยอ่ะ ล็อกเกอร์อ่ะ เออ ผมว่าอยู่ใน locker room แน่เลยอ่ะ เพราะที่นี่ไม่มีแล้วครับ อุ๊ย ตัวสุดท้ายอยู่นี่ครับ ปุ๊บ
You've got to be kidding me. Gone again? I didn't say you could leave.
มึงไป เล่นที่ไหนอีกแล้วเนี่ย กลับมาเลยนะ
Stop slacking and get back to work.
ให้ตายเถอะ เกิดเรื่องบ้านี่กับโรงงาน แต่ก็ยังทนอยู่ ผมก็ไม่เข้าใจอยู่ ว่ามันทนไปได้ไงวะ โอเคครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ โอเค ฟันครบ อันนี้ มีอะไรไหม โอเค ไม่มีครับ แล้วก็วาง มองตามไหม ไม่มองครับ โอเค ผ่าน โอเค ทำดี อันนี้ล่ะ
That was very nice.
อุ๊ย อ่า ยักคิ้วใส่ ยักคิ้วใส่ แหม ยักคิ้วใส่ เออ โอเค
That was very nice.
โอเค ปึ๊บ
That was very nice.
อ่า ดู
That was very nice.
ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ โอเค งั้นวางครับ มีอะไรนี้ไหม ไม่มีครับ โอเค เช็ค อ่า
That was very nice.
ไม่มีนะ โอเค งั้น ใส่ครับ บ๊ายบาย see you เอ แล้วมันเอาปุ่มผมไปไว้ไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้ ให้ตายเถอะ ย้ายปุ่มมาด้วย เอ่อ มันเอาปุ่มผมไว้ไหนอะตอนเนี้ย อย่าบอกนะไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอก โอ้ ไว้นี่นี่เอง โอเค ปุ่มกลับมาที่เดิมแล้วครับ สวิตช์ โอเคครับ ดูนะครับ มีอะไรแตกหักหรือเปล่า ไม่มี ผมน้องทุกอย่างปกติครับ ฟันปกติ ทำไมไฟมันเริ่มไอ้นี่ขึ้นวะ โอเค อันนี้มีรอยเปื้อนครับ งั้นทิ้ง นี่ อุ๊ย โอเค มีออเดอร์ครับ ศูนย์ศูนย์สอง โอเค เหมือนว่า อ่า บริษัทเดิมนะครับของสวิชชี่นะ อ่า แล้วก็ที่เขาต้องการนะครับ มีตาสี ม่วง แล้วก็พูดว่า มันเป็น มันเป็น นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอา แล้วทำไมมึงต้องย้ายท่อไปเรื่อยเลยนะ มีอะไรไหมอ่ะ อืม ปิดไปก่อน ใครมันหัวเราะอะไรจังเลยอ่ะ โอเค เปิดไว้ก่อนครับ เผื่อมีตัวอะไร เราได้รู้เลยว่าถ้ามันปิดคือมันมีตัวแน่ๆ เออ โอเคครับ ขออ่านอีกที ตาสีม่วงนะ ตาสีม่วงแล้วก็พูดเป็นวันที่ดี
That was very nice.
อ่า อันนี้เกือบใช่ครับ แต่ไม่ตาสีม่วงนะ
That was very nice.
โอเค ไม่มีอะไรครับ เช็ค โอเค ดีครับ อันนี้ ดี บ๊ายบาย ติดิง อ่า โอ้ อันนี้เย็บปากมา ท่ออยู่นู่น โอเค ยังไม่กลับมาที่เดิมสินะท่อ อืม อุ้ย ท่อก็ยังอยู่นู่นเหมือนเดิมครับ อ้าว ท่อกลับมาแล้ว <laughs> อุ๊ย อันนี้น้องนี้หรือเปล่า
That was very nice.
อ่า ใช่ครับ ดูเหมือนจะใช่แฮะ อ่า
That was very nice.
โอเค ไม่มีผิดปกติ วางก่อน มีอะไรไหม ไม่มีครับ น้องปากแตกอะไรไหม ไม่มี งั้นเรามาเช็ค อันนี้ครับ เอ อ
That was very nice.
ไม่มี เช็คอันสุดท้ายคือวางว่ามีสิ่งของหรือไม่ โอเค ไม่มีครับ งั้น ส่ง อะไรอีกล่ะเนี่ยฮะ ให้ตายเถอะ โอเค เอ๊ะ เดี๋ยว โอเค ครบ ทุกอย่าง แพ็ค ดี ไป เอาไปส่ง ปิดประตูให้เรียบร้อยครับ ไม่มีนะ ส่งครับ โอเค โอเคครับ ไม่มี เรียบร้อย easy ตัวสุดท้ายครับ หรือเปล่า
I love you.
โอ้โห I love you แต่ฟันมานี่แสลมเฟียบเลยนะหืม มา ต่อไป
That was very nice.
อ่าเป็นวันที่ดีเลย อุ๊ยแต่ตัวนี้น่ารักกว่าเนี่ย
That was very nice.
อืม มีอะไรไหม
That was very nice.
โอเคครับ ไม่มี แล้วก็เดี๋ยวเรามาเช็ค อันนี้ โอเค ไม่มีครับ
That was very nice.
โอเค ขอดูอีกทีนึง มีอะไรขยับไหม เสื้อผ้า
That was very nice.
ผมห้านิ้ว โอเค ครบ บ๊ายบาย โอเค ยังไม่หมดอีกเหรอ ทำไมเยอะจัง
I love you.
อ้อฮอมีกระพริบตา ป่ะ งานไวครับ เอ๊ะเอ๋เปิดประตูซะด้วย ปิด ไม่ต้อนรับเว้ย ข้าทำงานที่นี่แต่เพียงผู้เดียว อืม คำพูดคำจา ป่ะ
That was very nice.
โอเค ห้านิ้วครบครับ
That was very nice.
เสื้อผ้าปกติวาง มีอะไรไหม ไม่มี โอเค อันนี้ดูเหมือนปกติครับ วาง เช็ค โอเค ปกติ หรือเปล่า อ่ะ ปกติแหละ <laughs> ปกติแหละ น้องอ่ะ โอเค ไม่พลาดเลยแฮะวันนี้ แขน
That was that was very nice.
โอเคครับ ปกติ อันนี้มีดวงตาปกติ ขอเช็คก่อนเลยก่อนที่ไปซ่อม
That was very nice.
โอเค แล้วก็เช็คในเครื่องนี้ครับ เอ๊ะแต่ของที่มันแบบอยู่ในนี้ไม่มีเลยนะฮะวันนี้ ฮิฮิเข้าห้องนี้ทีไรได้ยินเสียงหัวเราะตลอด I need you กู ไม่ อืม
That was very nice.
โอ้ ผมไม่ค่อยชอบเข้าห้องนี้เท่าไหร่เลย จริงๆนะ ผมบอกแค่นี้เลย เออ บ๊ายบาย see you again จบยัง ยังไม่จบด้วย น้อง
That was very nice.
โอเค ฟันปกติครับ นิ้ว ขา แขน
That was very nice.
ครบ ทุกอย่างครบ เช็ค เอ่อ
That was very nice.
โอเคครับ ปกติอันนี้ ขอดูในเครื่องนี้ก่อน มันต้องมีบ้างแหละ ไม่มีแฮะ โอเค ติ๊งติง
Okay, you have done enough for today.
โอเค ไปกลับบ้านนะ
Go home and rest.
โอเค
Tomorrow is going to be
โอเคครับ กลับบ้านได้ บ๊ายบายนะตุ๊กตา ซียู อย่ามาทำอะไรกันอีกแล้วกัน มันให้ผมกลับบ้าน ไอ้นี่ไงแม่ง อืม ไปครับกลับบ้าน ขอกลับบ้านโดยอย่างสวัสดิภาพ อย่า อย่าจ้ำ ไม่จ้ำ แล้วเราก็จะไม่หันมอง ไม่หันหลัง กลับบ้านอย่างปลอดภัย โอเค see you ปรากฏผลประกอบการวันนี้นะ
Well, you managed not to be a disaster today.
ครับ เงิน เก้าร้อยแล้วนะ
Let's see if you can keep it up.
อ่า โอเค อันนี้เหมือนเราซื้อได้แล้วนะ คาวบอ คาวบา โอเค ซื้อไปเลย หมดแล้วนะ ซื้อหมดแล้ว อ่า ดูนะครับ ดูเหมือนว่าวันนี้ไม่มีอะไรแตกต่างออกไปนะครับ ฉันรู้สึกว่าโรงงานนั้นนะครับ อะไรวะ ฉันรู้สึกว่าโรงงานนี้นะครับ มันเหมือนกับว่ามีอะไรกำลังคอยสิงที่นี่มาโดยตลอดนะ ตุ๊กตาดวงคู่นั้นนะครับ มันยังคงวงเวียนอยู่ในหัวนะครับ แล้วก็คอยเฝ้ามองคอยดูเสมอนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าพวกมันกำลังรอฉันอยู่เหมือนกันนะครับ ฉันก็เลยคิดว่าจะไม่กลับไปนะครับ แต่ลึกๆแล้ว ฉันก็ ฉันก็รู้ว่าฉันไม่มีทางเลือกนะครับ แต่บางอย่างที่อยู่ข้างในนะครับ ฉันไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้อีกต่อไป ก็คือบอกว่า ก็เหมือนว่า มึงไม่มีตังค์ มึงไปหางานอื่นได้ไหม <laughs> เออ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เอาแล้วไง วันนี้เหมือนวันแดงเดือดหรือเปล่า <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ